สวัสดีครับ พบกับ Kru Suwat ครับ วันนี้มีอะไรมาอวด เป็นจักรยานเสือภูเขาไฟฟ้าคันที่เคยมีปัญหานะ เสีย สายเขาขาดในนะครับ controller เสียแล้วเสร็จแล้วก็สายไป จอแสดงผลเสียนะครับ ทิ้งไว้เกือบสองปีนะ ตอนนี้ เทคโนโลยีก็มาถึงแล้ว หาซื้อ อุปกรณ์มาได้แล้วเสร็จแล้วก็ลองมาเสริมดูนะครับ ปรากฏว่า สิ่งที่ได้เจอ ความเปลี่ยนแปลงมาด้วยนะครับ มาดูว่ามีอะไรมั่งนะครับ เรามาดูจอก่อน จอสวยขึ้นเยอะนะครับ แต่ตอนนี้ มีเกียร์ห้าเกียร์ครับ เออมีเกียร์ห้าเกียร์นะครับ มีเกียร์ห้าเกียร์ มีเกียร์ห้าเกียร์นะครับ ก็ทำให้ ขี่ได้ไวขึ้น เดี๋ยวเรา นะครับ แบตเตอรี่ก็เป็นแบตลูกเดิมนะ มอเตอร์มอเตอร์เดิม เปลี่ยนตรง controller ครับ controller อยู่ในนี้ controller กับจอแสดงผล เดี๋ยวเราจะมาดู ว่า ล้อลอยนะครับ ล้อลอยแล้วลองบิดดูได้อะไร ความเร็วนะครับ อืม นี่นี่เกียร์หนึ่งนะ เกียร์หนึ่ง อืม เกียร์สามนะครับ ซึ่งความเร็วจะได้ ห้าสิบนะ ประมาณห้าสิบเลยทีเดียว นะครับ ซึ่ง ผิด ไปจากที่คิดไปเยอะเลย นะครับ เอาไว้คลิปหน้า เอาไว้ขี่ออกดูให้ดูแล้วจะเอาความเร็วมาโชว์ดูนะครับ ว่าจะได้จะเป็นยังไง วันนี้มาอวดกันว่ามัน ซ่อมแซมเสร็จแล้วนะครับ แล้วมี ได้ความเร็วที่เพิ่มขึ้นแล้วเสร็จแล้วก็มี มี cruise นะครับ มี cruise control ด้วยนะ ความเร็วไม่ต้องบิดตลอดนะครับ ไม่ต้องบิดตลอด บิดไปสักห้าวิหรือสิบวิแล้วเสร็จแล้วต่อจากนั้นปล่อยได้เลย แล้วเสร็จแล้วความเร็วมันก็จะคงที่อยู่ตลอด แล้วจะเปลี่ยนแปลงอีกทีตอนที่เราเบรกนะ นี่เป็นระบบ cruise control แล้วมีระบบเบรกซึ่งไม่ไม่ใช่เบรกจากดิส แต่จะเบรกจากมอเตอร์นะ มอเตอร์ช่วยเบรกนี่ลองเบรกลองดูนะกดเบรกดูเครื่องหมายอะไรขึ้นมา อ่าเห็นไหมครับ นี่มอนี่มันจะจ่ายไฟเข้าไปที่ มอเตอร์ทำให้มอเตอร์เป็นเบรกอีกอันนะครับ เพราะฉะนั้นความไวมีเยอะไม่เป็นไรนะครับ วันนี้เราเอามาให้ดูครับมาอวดอวดดู เผื่อใครกำลังมีปัญหานะ ได้มาคุยกัน โอเคนะ อ่าเราจะมาดู ความเร็วหน้าจอนะตอนล้อลอยนะครับล้อลอยนะ เอ่อเกียร์มีสามเกียร์นะครับ เอ้ยมีมีห้าเกียร์โทษหนึ่ง สองสามสี่ห้านะครับพอดีผมใช้แค่สองมือก็เลย แต่อวดเกียร์ห้ากันแล้วกันนะครับ อันนี้เบรกนะครับนิ้วเบรกมันมีเครื่องหมายอะไรขึ้นมาที่แบตนะครับตรงแบต ทำให้ผมเดาว่าเป็นการจ่ายแบต ไฟไปที่ในแบตเพื่อให้แบตมัน กลายเป็น เบรกนะครับ ลองมาดูว่าได้เท่าไหร่ครับล้อลอยแล้วครับ ผมจะเอียงรถนะครับแล้วลองบิดสุดนะครับ ห้าสิบหกจุดสองครับ ถ้าปล่อยไว้แล้วเขาก็จะหมุนอยู่อย่างนั้นนะครับต้องต้องนั่นอีกทีหนึ่ง อ่าเป็นไงบ้างครับความเร็วน่าดูไหม นะครับก็ความเร็วล้อลอยก็ห้าสิบกว่าผมว่าไม่ใช่น้อยนะครับเพราะฉะนั้น ก็เลยเป็นห่วงกังวลเรื่อง เรื่องเบรกปรากฏก็ทำเรื่องเบรกมาให้ด้วยนะครับมันเป็นเรื่องที่ดีจังเลยนะครับเบรก นะครับเอาไว้ คลิปหน้าผมจะ ลองขี่ดูนะครับแล้วเสร็จแล้วจะเอามามาให้ดูว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้คงมีอยู่เท่านี้ครับเอามา เอามาให้ดูครับว่าเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปนะครับแล้วเรา พอดีเราปรับปรุงมันซ่อมมันแล้วเราได้อันนี้ขึ้นมาอีก เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ